อ่ะต่อกันที่ข้อสิบหกนะคะ เดี๋ยวพี่ลบสักนิดหนึ่งนะ ข้อสิบหกกำหนดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละสิบสี่เซนติเมตร โดยรูปที่หนึ่งและรูปที่สองมีพื้นที่เท่ากันนะคะ พื้นที่แรงเงาของรูปที่หนึ่งกำหนดให้มีค่าเท่ากับ x ตารางเซนติเมตร และ ส่วนแรงเงาของรูปที่สองคือ y ข้อใดถูกต้องนะคะ และกำหนดค่าพายมาเป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ด โจทย์บอกอะไรมาบ้าง โจทย์บอกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ สิบสี่ เซนติเมตร เพราะฉะนั้นด้านนี้และทุกๆด้านของมันก็จะยาว สิบสี่ เซนติเมตรนะคะ เท่ากันทั้งสองรูปนะ รูปที่หนึ่งและรูปที่สอง ด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือ สิบสี่ เซนติเมตร ดูรูปที่สองก่อน เพราะว่าง่ายมีวงกลมเพียงวงเดียวถูกไหมคะ วงกลมเนี่ยอยู่ชิดติดขอบของสี่เหลี่ยมจัตุรัส เพราะฉะนั้นด้านเนี้ยเส้นผ่านเส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมก็จะต้องยาว สิบสี่ เซนติเมตรด้วย มันทำให้หนูรู้อะไรเอ่ยลูก มันทำให้หนูรู้รัศมีของวงกลมนะคะ เพราะรัศมีเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลางถูกไหม รัศมีหนูก็จะได้เท่าไหร่ลูก สิบสี่ ส่วนสอง ก็คือ เจ็ด เซนติเมตรนะคะ แปลว่าหนูหาค่าพื้นที่แรงเงาของรูปที่สองได้แน่นอน อ่ะงั้นทำรูปที่สองก่อนค่ะ พื้นที่แรงเงารูปที่สองก็จะเท่ากับพื้นที่ของสี่เหลี่ยมลบด้วยพื้นที่ของวงกลมถูกไหมคะ เพราะเอาแค่รอบๆนอกของวงกลม สูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมว่าอะไรลูก ด้านคูณด้านนะคะ พื้นที่ของวงกลมคือ พาย r กำลังสองค่ะ หนูรู้ค่าทุกอย่างอยู่แล้ว หนูแทนค่าอะไรลูก สิบสี่ คูณ สิบสี่ ค่ะ ด้านคูณด้าน ลบพายคือ ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด ลูก คูณ r กำลังสอง รัศมีคือ เจ็ด คูณ เจ็ด นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ทีนี้หนูแทนค่าเลยค่ะ เจ็ด ตัด เจ็ด ได้นะคะ ตัดเลย สิบสี่ คูณ สิบสี่ ได้เท่าไหร่ลูก ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะคะ ยี่สิบสอง คูณ เจ็ด ได้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เพราะฉะนั้นลบกันออกมาพื้นที่แรงเงาเหลือ สี่สิบสอง ตารางเซนติเมตรค่ะ อันนี้คือพื้นที่แรงเงารูปที่สอง ซึ่งโจทย์กำหนดบอกว่ามันคือ y ค่ะ มันคือ y เก็บไว้เราได้ y แล้วนะลูก เราไปหา x หา x เนี่ยมันมีรูปวงกลมทั้งหมด สี่ รูปที่อยู่ในสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปใหญ่ถูกไหม แต่ไม่ได้ยาก ลองดูค่อยๆดูไปด้วยกันค่ะ เส้นของด้านของจัตุรัสคือ สิบสี่ ซึ่งถูกแบ่งในแนวตั้งเนี่ยเป็นวงกลมสองวง เพราะฉะนั้นตรงนี้ยาวเท่าไหร่ลูก ตรงนี้ก็คือครึ่งหนึ่งถูกไหมคะ เพราะแบ่งเป็นสองวงกลมก็คืออย่างละครึ่ง อันนี้ก็จะยาวเจ็ด อีกวงกลมหนึ่งเส้นผ่าศูนย์กลางก็จะเป็นเจ็ด ซึ่งจะรวมกันได้ สิบสี่ พอดี เพราะฉะนั้นถ้าพี่มาดูที่รูปเล็กหนึ่งรูปอะค่ะ รัศมีจะเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลางถูกไหมลูก รัศมีก็จะกลายเป็นเจ็ดส่วนสอง ได้รัศมีเราก็หาได้เหมือนรูปแรกเลยค่ะ อ่ะ เรามาเขียนกันเลย เพราะฉะนั้นพื้นที่ของ รูปที่หนึ่งอะค่ะ พื้นที่แรงเงา ของรูปที่หนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับพื้นที่ของสี่เหลี่ยมลบด้วยสี่พื้นที่ของสี่วงกลมถูกไหมลูกแทนค่าค่ะสี่เหลี่ยมก็คือเท่ากันคือสิบสี่คูณสิบสี่นะคะลบสี่วงกลมก็คือสี่ คูณกับวงกลมหนึ่งวงก็จะเป็นพายก็คือยี่สิบสองส่วนเจ็ดพี่แทนค่าเลยนะคะ ก็ยี่สิบสองส่วนเจ็ดคูณ r กำลังสอง r มันคือเจ็ดส่วนสองกำลังสองก็คือคูณกันสองรอบถูกไหมคะแยกออกมาไม่ต้องรีบหารเจ็ดส่วนสองได้ สามจุดห้า หนูไม่ต้องใช้เพราะทศนิยมยิ่งหาค่ายากนะคะแทนไว้แล้วมันจะตัดได้ไหมลูกเจ็ดตัดเจ็ด สอง หนึ่ง สอง สองเป็นสิบเอ็ดค่ะสองตัดตัวสี่ข้างนอกได้เป็นสอง หนึ่ง สิบสี่คูณสิบสี่คูณกันได้เหมือนเดิมได้หนึ่งร้อยเก้าสิบหกลูกลบด้วยสองคูณสิบเอ็ดคูณเจ็ดได้เท่ากันเลยหนึ่งร้อยห้าสิบสี่เพราะฉะนั้นพื้นที่แรงเงาของรูปแรกก็มีค่าเท่ากันคือสี่สิบสองตารางเซนติเมตรทีนี้โจทย์ให้เอาไปแทน x บวก y x ลบ y x หาร y x คูณ y พื้นที่แรงเงาอันที่หนึ่งโจทย์กำหนดให้เป็น x ตอนนี้หนูรู้ค่าแล้วทั้ง x ทั้ง y ถูกไหมคะแทนค่าเลยลูกหนึ่งถูกไหมสี่สิบสองบวกสี่สิบสองได้สี่สิบแปดตอบข้อหนึ่งเลยค่ะถูกเลยเพราะฉะนั้นเห็นรูปอะค่ะอย่าเพิ่งรีบคิดว่าแบบหนูจะหาค่าแรงเงาได้ยังไงจริงๆอะมันก็จะใช้จากค่าแล้วก็สูตรที่หนูทราบนั่นแหละนะคะในการหาพวกนี้มันเป็นการพลิกแพลงรูปเรขาคณิตเฉยๆนะอะไปกันที่ข้อสิบเจ็ดกันต่อเลยนะลูกนะลังของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้างยาวและสูงตามที่โจทย์กำหนดนะคะเขาเททรายลงไปโดยมันมีทรายเนี่ยมีปริมาตรถุงละ หนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรลงในลังต้องใช้ทรายจำนวนกี่ถุงจึงจะเต็มลังเพราะฉะนั้นก็คือการหาปริมาตรปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยม มุมฉากก็คือ ปริมาตรจะเกิดจากพื้นที่ฐาน คูณสูงนะลูกเป็นลักษณะของกล่องโดยพื้นที่ฐานอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากเพราะฉะนั้นก็จะใช้กว้างคูณยาวนะคะสูตรก็จะได้เป็นกว้างคูณยาวแล้วก็คูณสูงนะลูกสิ่งที่หนูต้องระวังคืออะไรหน่วยค่ะ หน่วยของค่าที่จะต้องเอามาคำนวณจะต้องเป็นหน่วยเดียวกันโดยโจทย์กำหนดปริมาตรของถุงทรายมาเป็นเซนติเมตรลูกบาศก์เซนติเมตรเพราะฉะนั้นง่ายที่สุดคือหนูแปลงทุกอย่างเป็นเซนติเมตรหนึ่งเมตรเท่ากับกี่เซนลูก หนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะเพราะฉะนั้นแปลงเลยลูกกว้างนะคะ กว้าง ศูนย์จุดห้า เมตรเท่ากับกี่เซนลูกคูณเข้าไปค่ะ ศูนย์จุดห้า คูณหนึ่งร้อยได้เท่าไหร่ลูกได้ห้าสิบเซนติเมตรค่ะยาวลูกยาว หนึ่งจุดสอง เมตรคูณเข้าไปเหมือนเดิมลูก หนึ่งจุดสอง คูณร้อยค่ะได้เท่าไหร่คะได้หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรสิ่งที่ต้องระวังคืออะไร สูงค่ะหนูต้องคูณร้อยอีกไหมไม่ต้องแล้วลูกสูงเป็นเซนติเมตรมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสูงใช้ได้เลยคือสี่สิบเซนติเมตรถ้าคูณเข้าไปได้สี่ สี่เท่าไหร่สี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 ่หมื่นไปไกลเลยนะเพราะฉะนั้นระวังดีๆข้อนี้ทดสอบความรู้เรื่องการแปลงหน่วยอย่างหนึ่งแล้วก็หลักช่างสังเกตนะคะแล้วก็การคำนวณปริมาตรนะอ่ะเพราะฉะนั้นเรามาแทนค่าเลยค่ะ ปริมาตรของกล่องกว้างเราคำนวณได้เป็นห้าสิบถูกไหมคะยาวคือหนึ่งร้อยยี่สิบและสูงสี่สิบตัดเลยไหมคูณเลยไหมไม่คูณมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นหนูตั้งหารเลยเราจะเอาทรายใส่ลงไปได้กี่ถุงก็เอาไปหารนะคะทรายถุงละ หนึ่งพันห้าร้อย ใส่เลยลูกหารด้วย หนึ่งพันห้าร้อย ทำไมใส่อย่างนี้เร็วพี่จะได้ไม่ต้องคูณมันประหยัดเวลานะคะเดี๋ยวหนูคูณเสร็จหนูก็ต้องเอา หนึ่งพันห้าร้อย มาหารอยู่ดีเพื่อจะรู้ว่าใช้ทรายกี่ถุงเพราะฉะนั้นเอามาใส่พร้อมกันเราตัดเลยค่ะศูนย์ตัดศูนย์ลูก ศูนย์ตัดศูนย์ค่ะแล้วก็ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สาม สิบห้า สาม หนึ่ง สาม สาม สี่ สิบสองเห็นไหมง่ายไหม สี่ สี่ สิบหก สิบหกคูณสิบได้หนึ่งร้อยหกสิบถุงค่ะตอบแล้วข้อนี้ไม่ยากแต่จะผิดที่หน่วยนะเพราะฉะนั้นระวังดีๆยิ่งโจทย์ที่ยากบางข้อวิธีการของเขาก็คือ หนูคำนวณโดยที่ไม่แปลงหน่วยอ่ะก็ยังมีช้อยที่ถูกนั่นคือโจทย์ที่โหดมากเลยนะเพราะเวลาเราทำข้อสอบอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าถ้าหนูคำนวณได้ตรงช้อยปั๊บทำถูกทำถูกไม่ใช่ไม่ใช่เสมอไปนะคะต้องอ่านโจทย์และสังเกตให้ดีๆเรื่องปริมาตรจะเล่นเรื่องการแปลงหน่วยเยอะมากนะอ่ะไปที่ข้อสิบแปดกันเลยนะคะยังอยู่ที่ปริมาตรนะลูกถังน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีขนาดกว้างสิบสองเซนยาวยี่สิบเซนสูงสามสิบเซนติเมตรมีน้ำอยู่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของถัง ต้องเติมน้ำอีกกี่ลิตรจึงจะเต็มถังพอดีนะคะเขากำหนดมาให้ว่าหนึ่งลิตรไม่ได้กำหนดหรอกเป็นค่าจริงๆอยู่แล้วหนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรนะลูกนะข้อนี้ก็เป็นปริมาตรแล้วก็โชคดีที่ลิตรหน่วยทั้งหมดเนี่ยรวมถึงการแปลงจากลิตรด้วยเป็นหน่วยเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ลุยได้เลยค่ะถังทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากคำนวณก็เหมือนเดิมปริมาตรคือ กว้าง คูณยาวแล้วก็คูณสูงนะคะแต่เขาถามอะไรเขาถามว่าตอนนี้น้ำมีอยู่แปดสิบห้าแล้ว อีกกี่ลิตรจึงจะเต็มถังถ้าน้ำมีอยู่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่ไม่มีน้ำกี่กี่เปอร์เซ็นต์ลูก เต็มถังคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมคะมีน้ำอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นยังขาดอยู่อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่าหนูคำนวณที่ สิบห้า ง่ายกว่าได้คำตอบเลยแล้วเลขน้อยด้วยอ่ะมาเลยกว้างคูณยาวคูณสูงคือ สิบสอง คูณ ยี่สิบ ลูกคูณ สามสิบ ค่ะแล้วหากี่เปอร์เซ็นต์นะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลูกคำนวณไปเลยใส่ทีเดียวจะได้ตัดทอนได้เอา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของถัง นี่ก็คือถังถูกไหมของคือคูณเพราะฉะนั้นแทนไปเลยค่ะศูนย์ตัดศูนย์ค่ะลูกศูนย์ตัดศูนย์ค่ะแล้วก็สิบสองคูณสองคูณสามคูณสิบห้าได้เท่าไหร่ลูกพี่คูณมาให้แล้วได้หนึ่ หนึ่งพันแปดสิบ ค่ะ หนึ่งพันแปดสิบ ตอบได้เลยไหม อันนี้หน่วยยังเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรอยู่ค่ะ แต่โจทย์อยากได้กี่ลิตร เพราะฉะนั้นทำลูก หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร เท่ากับหนึ่งลิตร เพราะฉะนั้น หนึ่งพันแปดสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรจะเท่ากับกี่ลิตร ขวาส่วนซ้ายคูณล่างค่ะ หนึ่งส่วนหนึ่งพัน ลูก คูณ หนึ่งพันแปดสิบ เพราะฉะนั้นก็จะได้ออกมาคือ หนึ่งจุดศูนย์แปด ตอบช้อยข้อที่หนึ่งนะคะ ไม่ยากนะปริมาตร ส่วนมากก็จะเล่นเรื่องการแปลงหน่วยเอาเปอร์เซ็นต์เข้ามานะอ่ะข้อต่อไปเป็นการอ่านค่ากราฟนะคะ เรื่องการนำเสนอข้อมูลนะ อันนี้ก็ฮิตเหมือนกัน แล้วจะไปรวมกับบทเปอร์เซ็นต์นะ แต่อันนี้เอามาให้การอ่านค่ากราฟก่อนอ่ะจงพิจารณากราฟเส้นตรงต่อไปนี้ข้อใดถูกต้อง กราฟของการออมเงินของอิ่มและเอมนะคะ โดยที่หน่วยเป็นบาท เราลองอ่านช้อยผ่านๆก่อน ข้อใดถูกต้องอิ่มออมเงินได้มากกว่าเอม แต่ละเดือนมากสุดน้อยสุดอ่ะเรามาดูค่าที่หาง่ายโดยที่ไม่ต้องคำนวณจำนวนเงินดูช้อยข้อสองก่อน ที่เอมออมได้มากที่สุด ต่างจากน้อยที่สุดอยู่ ยี่สิบแปด เดือนไหน อ่ะหนูเขียนไปก่อน เออิ่มคือเส้นทึบ เขียนไว้ เวลาอ่านค่าจะได้ไม่งง เอมคือเส้นประนะคะ โจทย์บอกอยู่ตรงนี้นะลูกนะ อ่ะ อันไหนที่อิ่ม เอ เอาเขาเขาเอาเอมนะลูก เอมออมเงินได้มากชื่อขายกันพี่งงอ่ะ เอมออมเงินได้มากที่สุดต่างจากน้อยที่สุด เอมเส้นประมากที่สุดก็คือ หกสิบแปด ค่ะ น้อยที่สุดคือ สี่สิบ เพราะฉะนั้นต่างกันก็เอา หกสิบแปด ลบ สี่สิบ ได้ ยี่สิบแปด อ่ะ ถูกเลย ตอบช้อยข้อที่สองนะลูกนะ ตอบช้อยข้อที่สอง ดูช้อยข้อที่สามสักหน่อย จำนวนเงินที่ทั้งคู่ออมได้ต่างกันน้อยที่สุด ออมได้ต่างกันน้อยที่สุดคือ สี่ จำนวนเงินที่ทั้งคู่ออมได้ต่างกันน้อยที่สุดไม่ ที่ต่างกันน้อยที่สุดเป็นศูนย์เลยนะคะ ไม่มีเดือนใดที่ทั้งคู่ออมได้เท่ากัน ก็ไม่ใช่ ก็คือเดือนพฤษภาออมได้เท่ากันเลย ก็คือต่างกันที่ศูนย์ ก็คืออันเดียวกันที่จุดเดียวกันของกราฟนะลูก อิ่มออมเงินได้มากกว่าเอม อันนี้ต้องเอามาบวกนะคะ ก็คืออย่างอิ่มเนี่ย ออมเงินได้มากกว่าก็ต้องเอา สามสิบ บวก สี่สิบแปด บวก หกสิบ บวก ห้าสิบเก้า บวก หกสิบห้า บวก สี่สิบห้า บวก ห้าสิบสาม ซึ่งรวมกันได้เป็น สามร้อยหกสิบ นะลูก แล้วลองดูของเอม เอมคือ ห้าสิบสี่ บวก หกสิบแปด บวก สี่สิบ บวก สี่สิบแปด บวก หกสิบห้า บวก ห้าสิบ แล้วก็บวก สี่สิบ นะคะ ซึ่งได้ สามร้อยหกสิบห้า แปลว่าคนที่ออมได้มากกว่าคือ เอม นะคะ และออมได้ต่างกันอยู่แค่ห้า เอม ออมเงินได้มากกว่า เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งก็ผิดนะ โอ้ย การอ่านกราฟแบบนี้ง่ายนะ อย่าไปเผลอผิดง่ายๆล่ะ อ่ะ จากแผนภูมิรูปวงกลมแสดงค่าใช้จ่ายในหนึ่งเดือนของณเดชน์ ถ้าเขาจ่ายค่าเสื้อผ้าเดือนละ สามพัน แล้วจ่าย ค่าอาหาร มากกว่าพาหนะกี่บาท ค่าเสื้อผ้าเดือนละ สามพัน แปลว่าหนูต้องหาแต่ละอันออกมาเป็นมูลค่าให้ได้นะคะ ทีนี้เราจะเทียบจากสิ่งที่เรารู้ก็คือค่าเสื้อผ้า แต่ช่องเสื้อผ้าไม่ได้ให้เปอร์เซ็นต์มาหาได้ไหม ได้สิลูกนี่ไง ก็มันมาทุกช่องแล้ว มันขาดแค่ช่องเสื้อผ้าเอง วงกลมทั้งวงถ้าแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ เต็มวงก็ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะฉะนั้นตรงเสื้อผ้าเนี่ย เต็มวงคือร้อยก็จะลบเปอร์เซ็นต์ของช่องอื่นๆ หนูก็จะได้ช่องเสื้อผ้าแล้วนะคะ ช่องอื่นก็มี ยี่สิบ สิบห้า แล้วก็ ห้าสิบ นะคะ ยี่สิบ สิบห้า ห้าสิบ ลบกันออกมาก็เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลูก เพราะฉะนั้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ก็คือค่าเสื้อผ้านั่นเองนะ เอามาเทียบบัญญัติไต่ยางเพื่อจะหาค่าพาหนะแล้วก็ค่าอาหารค่ะ ถ้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งได้มาจากค่าเสื้อผ้าเนี่ย มีค่าเท่ากับ สามพัน พี่อยากได้ค่าพาหนะ ค่าพาหนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ขวาส่วนซ้ายคูณล่างลูก สามพัน ส่วน สิบห้า คูณ ยี่สิบ ค่ะ แล้วก็ตัดทอนเลยค่ะ อันนี้คือค่าพาหนะนะคะอ่ะเขียนให้นิดนึง ค่าพาหนะตัดเลยค่ะ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบ สาม หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สาม เป็นพัน หนึ่งพัน คูณสี่ได้ สี่พัน ได้ค่าพาหนะออกมาแล้ว เหลืออะไรเหลือค่าอาหารค่ะ ค่าอาหาร เวลาเทียบอ่ะ ให้เทียบจากสิ่งที่โจทย์ให้ ก็คือกลับไปเทียบกับค่าอาหารเหมือนเดิม ถามว่าค่าพาหนะก็รู้แล้ว เอามาใช้ได้ไหม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คิดเป็น สี่พัน แล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเท่าไหร่ ได้ แต่ถ้าหนูดันคำนวณอันนี้ผิดล่ะ หนูก็จะทำอันนี้ผิดไปด้วย ถ้าหนูใช้ข้อมูลอันนี้มาอ้างอิงถูกไหมคะ แปลว่าเมื่อไหร่มีการคำนวณโดยใช้ข้อมูล ให้หนูเอาข้อมูลที่โจทย์ให้ มาเป็นตัวตั้งในการคำนวณเสมอ มันจะทำให้อย่างน้อยส่วนหนึ่งก็ถูก ถ้าอันบนคำนวณผิดไปแล้วนะ อ่ะ ทีนี้มาดูค่ะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็น สามพัน ลูก แล้วค่าอาหาร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเท่าไหร่ ขวาส่วนซ้ายคูณล่างค่ะ สามพัน ส่วน สิบห้า คูณ ห้าสิบ ตัดทอนเหมือนเดิมลูก ห้า สาม สิบห้า ห้า เป็น สิบ สาม หนึ่ง สาม เป็นพัน พันคูณ สิบ ก็ได้หมื่นพอดีนะคะ หนึ่งหมื่น บาท ทีนี้เขาถามว่าค่าอาหารมากกว่าพาหนะเท่าไหร่ อาหาร หนึ่งหมื่น ถูกไหมคะ พาหนะอยู่ที่ สี่พัน เพราะฉะนั้นก็ต่างกันอยู่ที่ หกพัน บาท ตอบช้อยข้อที่สามนะคะลูก